ร่วมบุญเด็กๆเก่งจังเลย ทำเลย
ไม่ได้ติดหรือเต้าไม่ติดข้าว
มึงด่ารีบไปปีนี้สิ
ว่าไม่ได้ดีข้าวว่าวันนี้
กี่การ เริ่มตกปุ๊บ
ป่ารับจีนไปอ่ะก็อยากชาแต่รับจีนอยู่ในรถ
อยากชา
เราไม่ไปกันที่ นี่ก่อน
ที่อยู่ไรบางรูปก็มี
เสียงแอวมันลั่น เสียงดัง
หัวใจดี
ขอได้ห้องนั้นค่ะไปที่ค่ะ ว่าห้องนั้นค่ะ นั่นห้องนั้นค่ะไปที่ค่ะ ห้องไปที่ อุ้ยบางคนนี่ไปทำได้เยอะเลย เอาไปที่ เอา ห้องไปที่
ไปก็สวยๆเลย
ออกไปรวมเร่ญาติความสนุกนะครับ ผมคิดว่านะครับ เพราะว่า ญาติพี่น้องพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่มาวันนี้ก็ถือว่า เรามาส่ง ญาติ ของเราที่ว่าได้ ล่วงลับไปเร็วนะครับ รับเร็วแล้วก็ส่งนะครับแล้วก็วันนี้ผมก็เชื่อเหลือเกินว่า มีความสุขไหมนะครับมีความสุขไหมวันนี้ก็เป็นวันที่ เรามากันรวมกัน รับตายายแล้วก็ส่ง โอ้ นะครับข้างหน้านะครับ ข้างหน้าก็มีอยู่นะครับ กับพ่อแม่พี่น้องนะครับเดี๋ยวว่านะครับชุดละ100นะอย่าง100 บาท
ยังมีเวลายังมีเวลาอยู่นะครับ เห็นจานกันไปมั่งสนุกกันไป
น้องอย่าปลอม
เดี๋ยวผมก็อยากจะคุยแป๊บเดียวนะครับมีคำถามว่าเ
มองดูสักมีคู่ชีวิตและสุขใจเสียจัง รักเรามาจาง
ให้กับบรรพบุรุษนะครับก็ได้นะครับ การโตขึ้นจากคนที่ธรรมราชเดี๋ยวปกติมีงานรถมา แล้วก็ต้องจอดว่างจอดเองจอดตั้งแต่นะครับดาวไอ้ที่เขาว่างโดยการเซ็ตนะครับ พูดคุยเพราะว่ามีจ้างน้อยๆนะครับ ว่า ได้ของหลูของล้านของญาติพี่น้องของผู้ญาติอะไรคนได้มาผมกับคุณกัน วันนี้ วัดโบตู โยตัวไหนกัน
แต่ทางวิดีโอผมตกเนี่ยหนึ่งวันละมา
เอาอ้าม เอาไม่
ที่โดดทุกตายไปกินอย่างก้อนได้เนี่ยยังครับ นี่รอพิเศษเรามาที่โล
วันนี้กี่ร้อยโล
350ครับ
350 โล 350 โลยังเหลือ50 โลสุดท้าย
350
ร้อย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 
ค่ะ
อร่อยแล้ว
พรีเซนเตอร์ค่ะ
พรีเซนเตอร์นี่ปักยำ สุดยอดเลยครับ350 โลครับวันนี้ ลูกค้าเยอะครับ น้ำแกงก็อร่อย ผักก็แบบพอเพียงครับ ผักข้างบ้าน น้ำแกงครับ นี่ครับผู้บังคับหมู่หัวหน้าสายตรวจตำบลทุ่งสังหัวหน้าสายตรวจตำบลบางรูปครับ
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัตตนาเวรมณี
สีเลนะสุขติยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติยันติ
สาธุพันเต เวปะทายา ปาริตังพุทธมังคลัง วิปติปัสสะภะคยาภวินาสายา ปาริตังพุทธภโรควินาสายา ปาริตังพุทธ มังคลา
สัมพุทโธวิชาจารณะทานังพุทโธภะคะวะติสวะ ภะคะวะตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกวินโยเหียติสุปฏิปันโนภะคะวะโตกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆโยปาหุนายโยทังขินายโยอัญชเลกรณิโยอนุน ปุญญังเขตังโลกัสสติ ชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเรกัมปนาลวกมังขมาทาขยาขังขันเตียสุลาขิลิงขชวรังอติมาตะโพ สาวังคิจังกัมสานิวิธิ ชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชย ลานิโอเขตคังกมติกมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเต มังคลานิกัตวานากันธมุทารังอิวะคัมปินิยาจินยมังคลานิตาจังวิหายมติ จักวาทะจักขังวิพุทังมเหติงโกเตนะเทระพุชะ ธรรมาปยันโตแต่คอยตรงนั้นก็เหมือนกัน เดี๋ยวถึงว่าเราถอดกฐินเราทำได้มั่งทีนี้ กับกันนี้แจ้งให้ถึงสาม ตอนแรกแรกคนว่าพอได้ตั้งแล้วบางทีไปได้มัดเดียว รอบนี้เราก็ทำไปก้อนหลวงหน้า วันก้อนเราตั้งโรงเรียนโยมก็เห็นอยู่แล้วว่า